นี่คือเหรียญเจ้าสัวนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ อันนี้หลังเรียบนะครับ อันนี้หลังเรียบครับ หลังเรียบแบบ ไม่มียัน พูดง่ายๆก็คือแบบไม่มียันนะครับ แบบนี้ หลังเรียบไม่มียันก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ เนื้ออย่างนี้เป็นเนื้อทองเหลืองหรือเรียกอย่างนึงก็คือเนื้อฝาบาทที่เขาเรียกกันครับนี่ก็หน้าตาก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย ครับ ไม่มีหูนะครับ อันนี้หูยังไม่ได้เชื่อม ครับ หลังเรียบครับ หลังเรียบ ครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ เพราะหลวงปู่บุญนี่ตามที่มีอยู่หลายๆเหรียญก็มีเหรียญที่มีขนาด ไล่เลี่ยกันแต่ไม่เท่ากัน ผมเชื่อว่าพระต้องมีหลายพิมพ์ ครับ ถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันครับ ก็เป็นลักษณะ ดูเนื้อดูอะไรก็สวยงามดี ก็เป็นเนื้อเหลือง ครับ นี่เป็นเนื้อเหลือง แต่เนื้อเงินออกจะเป็นสีน้ำสีดำเทา แต่นี่จะเป็นเนื้อเหลือง ครับ ตามซอกก็จะมีคราบดำๆอยู่ ครับ เลยมาถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูหน้าตาท่านก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย ครับ เป็นเหรียญแบบ หล่อ ครับ ถ่ายทำให้ได้ดูกัน ให้ได้ศึกษากัน ครับ นี่คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ได้ดู ครับ นี่คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เป็นเหรียญไม่มีหูหลังเรียบไม่มียัน ครับ อันนี้หลังเรียบไม่มียันครับ ก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย แท้เก๊ยังไงก็ให้ได้ศึกษากัน ครับ หลวงปู่บุญครับ เพราะฉะนั้นนี่คือแบบเหรียญ เนื้อทองเหลือง หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อทองผสม หรือเนื้อทองฝาบาท ดูลักษณะเหลืองคล้ายๆฝาบาทนะครับ เหลืองแบบไม่ได้เหลืองแบบ ซีดๆเหลืองแบบคล้ายๆแบบเหลืองเหลืองเหลืองอลาม ครับ มีทองอยู่ ลักษณะอย่างนั้น ครับ เพราะเหรียญรุ่นเก่าส่วนมากจะมีเนื้อทองคำผสมอยู่ค่อนข้างจะเยอะทุกเหรียญนะครับ ตามที่ศึกษาตามที่พบตามที่เห็นมา ครับ จะไม่ใช่แบบเป็นแบบพระที่แบบไม่มีทองคำส่วนมากจะมีทองคำเหรียญรุ่นเก่าๆบางทีก็มีทองคำแบบ เอ่อเป็นเม็ดๆอยู่ก็มี ที่แบบว่ายังไม่ละลาย ยังไม่ผสมกันอะไรอย่างเงี้ย ครับ นี่ก็คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ถ่ายทำให้ได้ดูกัน ครับ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆ ที่หาพระเดี๋ยวนี้หาพระศึกษาได้ค่อนข้างออกจะยาก เพราะใครมีใครก็หวงกัน เพื่อที่จะทำเป็นแบบ ธุรกิจกันซะส่วนใหญ่แต่บางครั้งก็ มี ก็เขาก็ไม่ให้เห็นอยู่ในมือของคนมีตังเขาอะไรอย่างเงี้ย ครับ เราก็ค่อนข้างจะหาพระศึกษายากผมก็พยายามถ่ายทำ เป็นวิดีโอหรือว่าสามารถที่จะก๊อปเป็นรูปภาพ ถ่ายเป็นรูปภาพออกมาได้ก็ให้เพื่อนได้ไปศึกษากัน ว่าแท้เก๊ยังไงจะได้มีข้อมูล เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่เพื่อนๆพ่อแม่ ครูบาอาจารย์และก็พี่ๆน้องๆ และลูกๆหลานๆรุ่นๆหลังๆที่สนใจในเรื่อง ศาสตร์พระเครื่องครับ เพื่อที่จะได้ไปต่อยอด ไปเปรียบเทียบ ก็ไปเชื่อแต่ คนที่เขาพูดว่าแท้อย่างนู้นแท้อย่างนี้ ก็ไม่มีข้อมูลศึกษา เพราะทุกวันนี้พระหายากเซียนพระก็ส่วนมากจะเป็นเซียนพระองค์เดียว แล้วก็มายืนเอาเป็นจุดเป็นจุดตายโดยที่พระองค์อื่นก็ไม่ได้ไป เห็นไม่ได้ไปมีไม่ได้ไปศึกษา เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบทำให้ข้อมูลพระเนี่ย แคบลง ครับ ไม่ได้กว้างขวางเพราะว่าไม่มีข้อมูลที่จะศึกษานั่นเอง ผมก็พยายามที่จะถ่ายทำ เป็นวิดีโอ ถ่ายทำเป็นคลิประยะสั้นๆให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากัน ครับ ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะครับจากศูนย์พระเครื่อง ARL ผมสุภาสคำทองจากหรือสุรัตนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ